สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับพี่น็อตอีกแล้วนะครับวันนี้กลับอยู่ใน Colony Survival นะครับผมกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเราจะได้ห่างหายกันไปนานมากนะครับผมโอเคครับนี่คือเสากระโดงขึ้นไปยังหอคอยเทพเจ้าครับจากคลิปล่าสุดนะครับที่เราเล่นกันนะครับผมอยู่ที่ว่าพอดีตัว save มีปัญหานะครับผมตัวหอคอยสร้างไว้ข้างบนแกหายไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ช่างมันนะครับผมอยู่ที่ว่าคลิปนี้จะมาทำอะไรดีอ้อย หรือว่าเจ็บแต่ก็ต้องขอลองนะครับผมนั่งคิดไปคิดมาอืมสร้างเรือกันไหม อยู่ๆไอเดียก็ผุดขึ้นมาแปะสร้างเรือดีกว่าน็อต <laughs> มึงสร้างเรือดีกว่าคิดไปขึ้นมาเออก็น่าจะเข้าท่านะครับผมอยู่ที่ว่าสร้างเรือนะครับผมจะสร้างตรงนี้มันก็กระไรอยู่นะครับตั้งใจว่าจะลองไปสร้างเรือนะครับตรงน้ำตรงนู้นนะครับผมเพราะว่าทรัพยากรต่างๆนะครับทั้งไม้และหินแล้วก็มีพอสมควรนะครับผมมันน่าจะสร้างได้แบบเรือลำใหญ่ๆเลยแหละต่อมานะครับผมก่อนที่จะเริ่มสร้างเรือกันนะครับผมจาก live stream ที่แล้วเนี่ยมีคนท้าพี่น็อตมานะครับผมว่าเออให้ลองสร้างส่วนของน้ำพุขึ้นมาดูบอกตามตรงว่าใน live stream ตอนนั้นนี่คืองงเต็กครับ สร้างไม่เป็นนะครับผมก็ลองไปศึกษานะครับจากเออ community ของฝรั่งนะครับผมว่าเฮ้ยเราสร้างครับเป็นแบบว่ารูปทรงของน้ำพุได้ก็จริง แต่เอาน้ำมาไม่ได้ว่าทำยังไงเขาก็เลยคุยกันคุยกันนะครับผมจนได้คำตอบมาว่าบล็อกน้ำสามารถจะ spawn มาได้นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณวางผิดปุ๊บเนี่ยน้ำท่วมโลก เราทำให้ดูนะครับผมตอนนี้ในส่วนของ stockpile นะครับหรือว่าในส่วนของเออคลังเก็บของแล้วนะครับไม่มีน้ำใช่ไหมทำการพิมพ์ไปนะครับผม ว่าเออ slash นะครับผม root นะครับผมเว้นวรรคนะครับผม water แล้วก็จำนวนที่เราต้องการครับอันที่เราต้องการหนึ่งก็กดหนึ่งบล็อกเราต้องการห้าบล็อกก็กดห้าบล็อกไปแล้วกด enter ปึ๊บนะครับผมก็จะได้ในส่วนของน้ำนะครับผมขึ้นมาบล็อกน้ำเห็นไหมเขียนคำเตือนไว้เลยนะครับว่าคุณไม่ควรที่จะมีเจ้านี่นะครับอยู่ในกล่องเก็บของของตัวเอง หรือว่าพกไว้กับตัวใน inventory นะครับผมถามว่าเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะถ้าคุณวางผิดครับผมน้ำท่วม <laughs> ตอนก่อนจะมาเริ่มอัดนะครับผมเป็นนอนพิเรนนะครับลอยขึ้นไปวางนะครับผมบนยอดตรงนู้นน่ะสรุปนะครับน้ำท่วมครับเกมแฮง ต้องไปกู้ save กลับมาใหม่นะครับหอคอยเทพเจ้าเลยหายไปไงอยู่ที่ว่าตั้งใจเดี๋ยวลองสร้างในส่วนของน้ำพุขึ้นมาก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวไปสร้างในส่วนของเรือกันเอาถอยออกมาจากตรงนี้ประมาณนี้แล้วก็ต้องการสัดส่วนส่วนสูงของน้ำพุสักประมาณเท่าไหร่ดีสอง สาม สี่และห้า ห้าบล็อกคิดว่าพอไหมครับผมตั้งใจว่านี่จะเป็นยอดสุดของน้ำพุนะครับผมเอาเป็นหกก็ได้มาเบียร์นะครับผมหกแล้วก็เปิด fly mode ไหม <laughs> หลังๆตอนไปเปิด fly mode ในเออใน live stream รู้สึกติดใจกับมันมากนะครับผมขอเปิดแป๊บนึง set fly นะครับผม to นะครับผมเรียบร้อยครับบิน <laughs> ถือว่าสร้างง่ายดีนะครับผมจะลองสร้างในส่วนของน้ำพุนะครับผมก็อ่าโอเคน้ำพุต้องการประมาณไหนบ้าง ตั้งใจว่านะครับผมว่าชั้นบนสุดนะครับผมเป็นพื้นที่ที่ให้น้ำนะครับผมมันสามารถจะวิ่งรอบตัวมันได้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ละกัน แล้วก็วนๆวนๆอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้โอเคครับเอาออกมาจากตรงนี้ประมาณสองบล็อกก็พอครับอ่าโอเคนะครับประมาณนี้ก่อน อันนี้ถือว่าในส่วนของตัวเกมนะครับที่เป็นการ survival พี่น็อตคิดว่าพี่น็อต complete แล้วนะเพราะว่าอาหารและน้ำโครนี่ประชากรมันอยู่ได้แล้วก็เลยต่อจากนี้ครับก็เป็นการเล่นแบบสร้างสรรค์เอาละกันครับ เหมือนเล่นโหมดบินไปเลยนะครับผมเพราะว่า survival เราจบไปเรียบร้อยแล้วนี่โอเคนะครับนี่ได้น้ำชั้นบนสุดนะอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงอาทิเช่นอ่ะพี่เราจะลองนะครับปิดพื้นที่ข้างล่างไปนะครับผมอย่างนี้น้ำจะได้ไม่ไหลลงมาข้างล่างนะครับโอเคเมื่อได้พื้นที่นะครับผมน้ำชั้นหนึ่งแล้วนะทำการวางบล็อกน้ำเข้าไปครับปุ้ง เห็นไหมน้ำก็จะค่อยกระจาย area เข้าไปนะครับที่มาตรงนี้นี่คือน้ำพุในความหมายที่เราตั้งใจจะสื่อนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ค่อยขยาย area นะครับชั้นหนึ่งประมาณนี้ชั้นสองกว้างกว่านี้ชั้นสามกว้างกว่านี้ชั้นสี่กว้างกว่านี้นะครับทำงี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่ความน่าเบื่อครับ <laughs> คุณไม่รู้หรอกครับเพราะว่าเราจะตัดไปไวๆนะครับผมพี่น้องก็ต้องมานั่งทำอย่างใจจดใจจ่อคนเดียวนะครับเหงาๆอ้าวหินหมดเราต้องเติมหินอีกอ้ายโอ้ยรู้สึกว่ามันช่างว่างเปล่าเหลือเกินใส่ torch ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับผมต้องมี torch นะครับผมจะได้ดูดีเป็นพิเศษอะวางต่อครับไม่ต้องบ่นเวลาลอยอยู่ที่ดีนะครับผมซอมบี้ทำอะไรเราไม่ได้เลยแต่เราสามารถจะวินไปนะครับฮันโจ at your service ฮันโจ at your service นะครับบินเกรียนๆแล้วก็บินหนีได้ด้วยนะครับผมลองเล่นโหมดบินรู้สึกประทับใจมากโอเคแปะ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 อย่างนี้ไปนะครับผมให้ได้พื้นที่ระดับสองขึ้นมานะครับผมอะ <laughs> ทำผิดมันต้องลงไป layer หนึ่งนี่หว่าน็อตทั้งหมดนะครับผมต้องมาลงอยู่ด้านนี้สิอ้าวน็อตเอ้ยเสียเวลาเอ๊ะเปิดไฟโหมดซอมบี้มันกัดเราได้ไหมครับลองบินไปใกล้ๆสิอุ้ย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 ตกใจนะครับผมโอเคโทษโทษโทษครับผมโอเคมากินขนมปังหน่อยดีกว่าครับเขาเรียกว่าอยู่อย่างเงาเงาครับแล้วมันเหงาครับต้องให้มันตีเรานิดนึงครับเป็นสายเอ็มนิดนิดโอเคครับชั้นที่สองกำลังใกล้ได้นะครับผมเดี๋ยวหอทำการนะครับปิดล้อมพื้นด้านล่างก่อนน้ำจะได้ไม่ไหลลงมาที่พื้นนะครับผมต้องทำการปิดนะครับผมที่ว่าเห็นแสงจากด้านบนให้หมดเลยนะไม่อย่างนั้นนะครับผมน้ำมันจะไหลลงมาแน่ๆแหมยิงแค่นี้ยังว่าวเลยน็อต <laughs> โอเคพื้นที่จะด้านล่างนะครับผมมองไปตอนนี้เอาเจอตรงนี้อีกนิดนึงนะครับปิดบล็อกนี้ไปก็น่าจะปล่อยน้ำได้แล้วนะ โอเคประมาณนี้เป็นยังไงลองไปมองจากข้างบนดูสิสังเกตดูนะครับผมถ้าไม่เจอนะครับในส่วนของเออรูที่น้ำทะลุลงไปได้นะครับอย่างรูนี้ปุ๊บก็น่าสามารถปล่อยน้ำลงไปได้แล้วนะโอเคครับลองเอาบล็อกน้ำมาใช้อีกรอบหนึ่งดู วางบัวไปตามนี้นะครับผมได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่รั่วลงมาข้างล่างใช่ไหมไม่มีรั่วลงมานะไม่มีรั่วลงมาคือดีงามนะครับผมโอเคครับนี่คือน้ำพุระดับสองนะผมใกล้ได้เสร็จแล้วคราวนี้ก็เหลือชั้นสาม สี่และห้า <laughs> น็อตหางานให้ตัวเองชิบเป๋งแต่ก็ถือว่าเป็นไอเดียนะครับผมที่น้องโยลินนะครับใน live stream กระท้าทายมานะครับผมลองดูก็ได้มาไม่เสียหายนี่เท่ากับนะครับผมว่าไอ้ที่เราขุดขุดลอกน้ำรอบเมืองทั้งหมดนะครับผม <laughs> โง่ครับโง่จริงๆนะครับผมเพราะว่าเนี่ยเราไปหาทางนะครับ spawn น้ำมาตั้งแต่แรกก็จบแล้วเราไม่ได้โกงนะครับผมคิดซะว่ามันเป็นการเหมือนการตักน้ำนะครับใน Minecraft ที่เขาบอกว่าตักใส่กระติกกันเนาะหรือว่าถังอ่ะเรามาเทครับนี่ก็เหมือนกันนะครับผมถือเราไปตักมาเหมือนกันนะครับแต่แค่ใส่เป็นคำสั่งนะครับในการ spawn แทนนะครับเพราะบล็อกน้ำมันตีไม่ได้ทุกคนรู้กันใช่ไหมแน่บล็อกหินหมดอีกแล้ว <laughs> เอาบล็อกหินมาละลายกับน้ำพุนี่คิดถูกไหมเนี่ย โอเคครับรอบบนเสร็จแล้วครับผมเหลือแค่ทำการปิดพื้นที่ด้านล่างเลยนะครับผมให้หมดน้ำจะได้ไม่สามารถทะลุลงมาได้อีกรอบหนึ่งโอเคเส้นสุดท้ายนะครับผมใกล้จะครบแล้วใช่ไหมอีกนิดเดียวนะครับผมมามามา <laughs> พอไอ้คลิปนี้คือจะไปสร้างเรือนี่หว่าน็อตทำไมน็อตต้องเอาเวลามาทุ่มเทกับน้ำพุขนาดนี้ด้วยโอเคครับผมชั้นที่สามได้ละเอามาทำการวางปุ้งไปนะครับผม เป็นไงได้หนึ่งสองสามเหลือชั้นที่สี่ใช่ไหมสี่แล้วก็ห้าน่าจะเป็นชั้นที่สี่นะครับน่าจะครบถ้วนละเอามาอีกชั้นหนึ่งเอ้ยดึงบล็อกมาใช้กี่ร้อยก้อนนะครับไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าที่ดึงมาทั้งสิ้นนะครับผมสองร้อยมั้งทีแรกครับหมดเกลี้ยงแล้วครับ ต้องเติมอีกสองร้อยแล้ววางเพิ่มมีวิธีกดให้เวลามันหยุดนะครับไม่อยากให้มันวนไปที่กลางคืนเลยครับผมเสียเวลาต้องมาตีกับซอมบี้อ่ะโอเคประจบกันแล้วครับอีกนิดเดียวอ๋อเสร็จ โคตรนานโคตรเหงานะครับผมโอ้ย เหมือนเป็นกระต่ายครับยิ่งเหงาและเฉาตายนะครับผมตอนนี้ถือว่าทำการปิดพื้นที่นะครับผมครบแล้วนะข้างล่างมันจะไม่ต้องปูพื้นก็ได้ครับผมเพราะมันเป็นบล็อกหญ้านะครับผมไอ้น้ำมันก็ไม่ทะลุลงไปอยู่แล้วทำการวางน้ำครับรอบสุดท้ายเข้าไปปึ้งโอเคเป็นไงบ้างครับผมเท่ากับได้นะครับผมน้ำพุทั้งสิ้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นแล้วก็ชั้นที่สี่อยู่ข้างบนนี้นะครับแล้วก็มี torch อยู่ข้างบนด้วยเย้ธรรมดาที่ไหนนะครับผมอ้าวดันมาอยู่แค่ระดับนี้นะครับผมอยู่ที่ว่าเราต้องการนะครับให้น้ำสูงกว่านี้นะเอาบล็อกน้ำนะครับเทที่ระดับนี้แทนปึ๊ก เห็นไหมครับผมน้ำก็จะกระจายนะครับที่ area ระดับนี้เพิ่มเติมนะครับผมดีมากครับอยู่ที่ว่าอย่างที่บอกครับต้องระวังให้ดีครับเพราะว่าน้ำนะครับผมมันจะอาศัยนะครับความสูงสัดส่วนนะครับที่เราวางนะครับในบล็อกแรกบนพื้นฐานนะครับผมถ้าเกิดเราวางบนต้นไม้น้ำก็จะท่วมระดับต้นไม้ถ้าวางไว้บนโน้นนะครับน้ำก็จะท่วมระดับโน้นนะครับถ้าวางแค่ระดับล่างน้ำก็จะท่วมแค่นี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยครับในส่วนของ challenge นะครับน้ำพุทำเสร็จแล้วนะครับผมขอบคุณน้องโยลินนะครับผมที่ตอนน้องเขาท้ามานะครับผมแล้วก็ donate มาขอบคุณนะครับผมถือว่าทำเสร็จส่ง quest นะโอเคครับไปต่อในส่วนของสร้างเรือกันดีกว่าคุณเห็นแป๊บเดียวใช่ไหมตอนนี้อัดมากี่นาทีเนี่ยสิบห้านาที <laughs> แค่สร้างน้ำพุนี่สิบห้านาทียังไม่ได้สร้างเรือเลยอ้อยเล็ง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  อย่าลืมปัก torch <laughs> ต้องมีด้วยนะ torch กับเขาเนี่ยต่อจากนี้นะครับผมเรื่องการทำสระว่ายน้ำส่วนตัวไม่ใช่เรื่องที่ทำยากต่อไปนะครับคุณขุดพื้นที่ไว้เลยครับและใส่รหัส root water ตามด้วยจำนวนนะครับผมก็จะมีน้ำให้ใช้แล้วนะครับผมไม่ต้องไปค้นหาอะไรมากมายครับพี่น็อตไปสืบหามาให้เรียบร้อยแล้วไปดูยูทูบเบอร์คนอื่นนะครับผมตอน live stream คนแนะนำกันเขาสร้างกันสวยงามอลังฉางมากครับมีเรา สร้างเราได้สักพักมาสร้างน้ำพุสักพักหนึ่งไปสร้างเรือ เรียบร้อยครับปัก torch ครบสี่มุมปะบินไปโน่นกัน แวดปุ๊บโอเคนะครับผมมาถึงตรงนี้เอาลงน้ำอีกแล้วเราจะสร้างในส่วนของเรือยังไงดีนะเรือนะครับต้องสร้างนะครับจาก base นะครับของฐานที่สามารถวางได้เอาเป็นในส่วนของบล็อกนะครับ หินนะครับตั้งประมาณกลางน้ำประมาณนี้ไหมโอเคความสูงประมาณบล็อกนี้เป็นพื้นฐานแล้วกันนะครับผมมันจะทำให้ทุกอย่างนะครับผมกระจายจากบล็อกนี้ไปแทนกด G นะครับผมทำการเปิดแสงให้ตัวเองนะครับผมอยู่ที่ว่าจะเริ่มยังไงดีนะเอาส่วนของ plank ธรรมดามาใช้ก่อนก็ได้นะครับผมโครงสร้างของเรือเราต้องการนะครับผมเอาเป็นในสัดส่วนทางทางหน้ากับทางนี่คือทางหน้านี่คือทางหลังนะครับผมทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวต่อนะครับเป็นแบบออกไปก่อนแล้วกันเอามาสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดประมาณนี้ไหมแล้วก็ทำการนะครับต่อเป็นหัวเรือเฉียงๆอย่างนี้มาหน่อยได้ไหม ประมาณสัก ประมาณนี้ละกันปุ๊บอย่างนี้นะครับผมอันนี้เฉียงมาอย่างนี้นี่ก็ทำเป็นแบบว่าบล็อกอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วล็อกตรงนี้ออกนะครับผมที่ว่าเป็นหัวเรือนะครับประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้แล้วก็ตีตรงนี้ออกไป นี่คือหัวเรือนะครับผมประมาณนี้ท้ายเรือก็ทำคล้ายๆกันนะครับออกมาทั้งสิ้นแปดนะครับผมถัดจากนี้ไปอีกแปดบล็อกเหมือนกันนะครับเป็นท้ายเรือเจ็ดสิจ๊ะแล้วก็แปดโอเคนะครับผมแปดประมาณนี้คราวนี้ก็ทำการนะครับผมติดในส่วนของท้ายเรือนะครับประมาณนี้อ่าทำเป็นหัวริมๆไว้นะครับผมน่าจะใช่ใช่ไหมครับนี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะ โอเคคราวนี้นะครับผมเป็นส่วนของหัวเรือและท้ายเรือคราวนี้ค่อยๆขึ้นนะครับรูปร่างขึ้นมาอย่างนี้ สเกลเรือมันแปลกๆป่ะเรือปกติมันยาวงี้เลยป่ะหรือมันจะสั้นกว่านี้หน่อยเดี๋ยวลองให้มันเป็นรูปร่างกว่านี้หน่อยแล้วกันครับโอเคประมาณนี้ใช่ไหมถูกต้องหรือเปล่านะครับผมคราวนี้นะครับเดี๋ยวหลิมนะครับผมให้เรือเป็นรูปทรงนี้ขึ้นมาหน่อยไหมว่าเรือปกติมันจะไม่ได้เป็นเหลี่ยมขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมมันจะเป็น shape นะครับจากน้อยไปหามากนี่นึกออกใช่ไหมครับที่ว่าจากเอ่อตัวใต้เรือครับมันจะหลิมอย่างนี้ตรงหน้าเรือมันจะค่อยๆ slope ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับนึกออกใช่ไหมจะลองทำดูนะว่าได้หรือเปล่าประมาณอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเนี่ยครับขึ้นมาเป็นทางหัวเรืออย่างนี้โอเคท้ายเรือทำเหมือนกันครับโอเค ใช่ไหมมันที่แรกตั้งใจจะทำเป็นเรือสำเภานะครับแต่ทำไปทำมาหน้าตาเหมือนเรือไวกิ้งมากกว่า <laughs> เรือไวกิ้งที่ไม่มีใบครับใช้คนพายอย่างเงี้ยโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลองทำดูอ๋อหรือว่านะครับผมจะเปลี่ยน shape ของเรืออย่างนี้ขึ้นมาหน่อยไหมนะครับผมอันนี้นะครับถือเป็นกระโดงเรือเขาเรียกว่าอะไรนะแกนเรือครับด้านล่างครับตรงนี้ครับเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยน shape นะครับให้เรือมาแอนขึ้นอย่างนี้ไหมน่าจะเข้าท่าเหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้ลองวางๆดูก็ถือว่าสวยขึ้นมาดีกว่าอ่าพอได้พอได้พอได้อยู่นะโอเค ลองประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็ต่อท้ายยืดไปข้างหลังที่ระดับประมาณประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ท้ายมันหลิมเข้าหากันนะครับเหมือนลูกศรเราทำด้านล่างโอเคพอได้พอได้นะครับผมนะครับทำการนะครับให้ตรงหัวเรือนะครับมันหลิมมาหาแกนของเราอย่างนี้ทำฝั่งนี้เหมือนกันครับ อ่ารูปร่างคร่าวๆนะครับผมคิดว่าขึ้นรูปประมาณนี้ใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวทำการนะครับไปเอาบล็อกนะครับขนาบคู่ด้านข้างนี้ออกไปนะครับผมเราจะทำให้นะครับผมไอ้แกนนะครับเป็นแกนหลักนะครับของเรือทั้งหมดเลยเอาตีออก อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์ แต่ฉันกลับสุขใจ เล่นคนเดียวแล้วมันเหงาจริงๆอันเนี้ยเล่นมาจะสามสิบนาทีแล้วเหงาเหงา คราวนี้นะครับปิดส่วนเรื่องของใต้เรือไหมใต้เรือนะครับผมรูปร่างมันค่อยๆ slim นะครับ slope มาหาตรงนี้ก็น่าจะเข้าท่าดีเหมือนกันนะเดี๋ยวปิดนะครับใต้เรือนี้ก่อนดีกว่าก็คงจะเป็นมาทรงแบบนี้ครับผมค่อยๆหลิมขึ้นมาทีละ step ทีละ step นะครับผมอย่างนี้แล้วก็ทำรอบเรือ เอ้ย โอเค จะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียวน็อตครับน็อตครับมึงใกล้เสร็จแล้ว <laughs> อีกนิดเดียวโครงล่างโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมนี่คือโครงสร้างนะครับของเรือเราคร่าวๆนะครับผมมองประมาณนี้ครับแค่เห็นแค่ว่ามันเป็นไม้บางอย่างครับที่กำลังลอยน้ำอันนี้เกินครับเอาออกไปนี่ก็เกินครับเอาออกไปนี่ก็เกินครับเอาออกไปด้วยทำไมก้านนี้มีเยอะจังอะแล้วมึงเดี๋ยวลบทางนี้ออกก่อนอ๋อ ยโอเคนะครับผมเป็นอย่างนี้นะนี่คือใต้เรือของเราครับผมเป็นแกนหลักนะครับผมขึ้นมาข้างบนนะครับก็เป็นเรือนะครับขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ slope ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่คือพื้นที่คร่าวๆของเรือนะครับผมเดี๋ยวปูพื้นตรงนี้นะครับผมมาทำเป็นกิจกรรมอะไรข้างบนเรือนี้ไหมทำให้ประชากรมานอนอยู่บนเรือมาอยู่จะให้เขาทำอะไรดีนี่สิทั้งนั้นเรื่องประชากรไว้ก่อนดีกว่าครับตอนนี้ทำในส่วนของใบเรือก่อนไหมทำใบเรือก่อนก็ได้ครับอย่างนั้น เดี๋ยวปูพื้นก่อนครับนี่คือขอบเรือด้านนอกนะครับปีนออกไปไม่ได้นะแล้วก็ปูพื้นตรงนี้เพิ่มเติมตอกแตกตอกแตกตอกแตกตอก <laughs> เหงาชิบเป่งโอเคปูพื้นเรียบร้อยนะครับผมมีที่ว่าคราวนี้ทางไหนเป็นหน้าเรือทางนี้คือหน้าเรือใช่ไหมครับปักทอสให้รู้ก่อนว่านี่คือหน้าเรือและหลังเรือก็ก็ต้องมีทอสเหมือนกัน <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมโอเคอยู่ที่ว่าทำเสาเรือก่อนไหมหรือว่าทำเป็นในส่วนของห้องกัปตันก่อนดีเพราะว่ามันตามหลักนะครับห้องกัปตันปุ๊บเนี่ยข้างบนห้องกัปตันก็จะเป็นแท่นนะครับให้เราควบคุมเขาเรียกว่าหางเสือป่ะไม่แน่ใจนะครับที่ว่าเป็นพวงมาลัยอันใหญ่ๆอ่ะ เรียกแต่พวงมาลัยเลยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าอะไรครับไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะห้องกัปตันกั้นออกมาสักประมาณเท่าไหร่ดีหนึ่งสองสามสี่บล็อกที่ห้าครับเป็นห้องกัปตันเอาเผื่อไปติดทอสอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เจาะรูตรงกลางนะครับผมให้รู้ว่านี่คือทางเข้าห้องกัปตัน ไม่น่าจะแคบไปใช่ไหมห้องกัปตันกว้างไปหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงแสดงว่าพื้นที่ข้างหลังครับต้องปรับให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับผมอย่างนี้ใช่ไหม ฝั่งนึงนะครับผมว่ากั้นเป็นห้องกัปตันขึ้นมาอาเช เรามีความสูงประมาณระดับนี้ดูนะครับผมระดับสองบล็อกพอรูข้างหลังเจาะไว้เผื่อกัปตันออกไปยืนเล่นข้างนอกนี้ก็ได้นะครับผมเปิดไว้วางแผนทำเรือธรรมดาไปมากลายเป็นเรือโจรสลัดแล้วครับผม แผนในหัวนี่ยังกับเรือโจรสลัดพวกตาม Pirates of the Caribbean เลยประมาณนี้นะครับผมว่าเจาะนี้นะครับให้สามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้เจาะอย่างนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วคราวนี้ก็ปูหัวข้างบนไหมแล้วก็ทำเป็นนะครับเป็นส่วนของพวงมาลัยดู พวงมาลัยอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่พวงมาลัยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเรียกถูกเรียกผิด โอเช่ประมาณนี้นะครับผมคราวนี้พวงมาลัยจะอะไรเป็นสัญลักษณ์ดีพวงมาลัยถ้าอย่างนั้นเอาเป็นเจ้านี่นะครับผมแล้วก็เอาทอช <laughs> นี่คือพวงมาลัยนะครับผมมันเป็นสิ่งที่เราหาได้ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับผมอ่าปูบล็อกไว้หน่อยหนึ่งก็ได้ครับให้รู้ว่านี่คือขอบเดี๋ยวคนนะครับจะทะเลอะทะล่าเดินตกไปเอาอ่านะอ่านะอ่านะพอดูได้อยู่นะ <laughs> พอดูได้อยู่นะครับไม่ถึงกับแย่ เจาะรูนะครับให้กว้างหน่อยก็ได้ให้รู้ว่านี่ห้องกัปตันนะครับนึกอะไรไม่ออกก็วางเตียงไปหนึ่งเตียงแล้วกันไว้ประมาณตรงนี้ครับกัปตันนะครับอยู่กลางห้องนะครับผมส่วนลูกเรือก็ไปนอนใต้ท้องเรือนะครับผมเอาเจาะไหมทำเป็นรูให้ลูกเรือลงไปนอนข้างล่างโอเคคร่าวๆประมาณนี้ต่อมานะครับผมน่าจะเป็นเสาใหญ่นะครับที่ทำการตั้งนะครับเสาใบเรือนะขึ้นไปมองข้างบนก่อนสัดส่วนเป็นยังไงบ้างโอเคประมาณนี้นะครับไม่ได้ดีโดดเด่นแล้วก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับงั้นถอยประมาณตรงนี้สักนิดนึงนะครับผมประมาณสัก หนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกนะครับผมตรงนี้แล้วกันแล้วก็ทำการวางในส่วนของเสาใบเรือนะครับผมขึ้นมาประมาณนี้เลยปุ๊บขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำการวางในส่วนของบล็อกให้ขาวๆถ้าเกิดเราจะไปไกลหน่อยก็ไปเอาพวกบล็อกหิมะนะครับผมแต่ว่าเราจะ craft ในส่วนของบล็อกพลาสติกนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะเพราะมันขาวเหมือนกันทำการทำเสาเรือขึ้นมาเสาเรือเป็นสีไม้หน่อยมันจะได้เด่นนิดนึงเสาเรือเอาเป็นบล็อก black plank ไหมนะครับผมไม้สีดำๆนะครับจะได้เข้มๆหน่อยไม่รู้สวยหรือเปล่านะลองต่อขึ้นไปดูสีมันดูเข้มปัดไปอะครับผม มันเข้มปัดไปนิดนึงนะไม่เป็นไรครับเอาโอเคครับถือว่าให้มันเด่นหน่อยแล้วกันต้องเอา plank แล้วก็ถ่านหินนะครับมาวางครับจะสามารถ craft ในส่วนของ black plank ได้หรือว่าไม้ดำนะครับผม ซึ่งใช้จำนวนถ่านหินนะครับเต็มจำนวนเลย <laughs> ก็เปลืองห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบนะครับผมสัดส่วนสเกลประมาณนี้ไหมควรจะสูงกว่านี้สักนิดนึงไหมหรือว่าพอดีแล้วคิดว่าประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ลองสร้างในส่วนของบล็อกพลาสติกนะครับผมมาใช้ดูทั้งนั้นนะครับผมตรงนี้นะครับต่อเป็นสิบเอ็ดละกันสิบเอ็ดขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมปุ๊กมาแล้วก็เอาจะเริ่มใบเรือนะครับเริ่มจากบล็อกที่สิบนะครับผมมาอย่างนี้ก็ได้ค่อยๆออกมานะครับเซเซออกมาอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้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 อ่าอ่าอ่าพอได้อยู่นะพอได้อยู่น่าจะไม่กว้างเกินไปนะครับผมทางนี้ก็น่าทำเหมือนกันเท่ากับว่าใช้พื้นที่มันเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดบล็อกนะครับผมโอเคนะประมาณนี้พอได้นะครับผมคราวนี้ก็ครับก็ทำให้ในส่วนของใบเรือนะครับมาติดกันหรือว่าเต็มผืนไปเลยอ่าอ่าอ่า <laughs> ทำไมจะวางแต่ละบล็อกมันวางยากขนาดนี้วะเนี่ยถามจริงถ้าไม่ใช้โหมดบินนี่ทำงานยากมากนะครับบอกตามตรงอีกนิดเดียวเอาบล็อกหมดต้อง craft เพิ่มอีก ทำไมบล็อกพลาสติกละลายไวไวห้าสิบโบกขึ้นไปนะครับผมตามนั้นอ่ะวางเพิ่มอย่างนี้ได้ไหมอ่ะโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะไม่ใช่ไม่ดีนะครับผมแต่โดยรวมรู้สึกว่ากะสเกลมันดูชิดไปใช่ไหมหรือว่าใบมันอยู่ต่ำเกินไปหรือเปล่าถ้าใบอยู่ต่ำเกินไปนะครับเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ออกไปชั้นหนึ่งโอเคน่าจะพอสูงขึ้นหน่อยนะครับผมประมาณนี้ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่แล้วคราวนี้นะครับผมทำเป็นปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีนะครับผมเป็นริมๆออกมาด้านหน้าใช่ไหมครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบว่าใบเรือนะครับแบบหน้าตรงเหมือนกันอีกใบหนึ่งอะลองดูก็ได้มาสี่และห้าประมาณนี้น่าจะพอนะครับผมแล้วก็ทำในส่วนของพลาสติกบล็อกนะครับขึ้นไปจากตรงนี้เพิ่มเติมเป็นยังไง ดูเละเทะมากครับบอกตามตรง <laughs> ดูไม่จืดเลยนะครับผมทำไมพอตั้งเสาว่าดูไม่เท่เลยครับผมตอนมีแต่โครงสร้างเปล่าดูเท่กว่าเยอะเลย เอ๊ะแต่ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะเราสามารถจะลงลวดลายไปในตัวใบผืนใบเราได้ไหมครับทำเป็นหัวกะโหลกได้ไหมอ่ะถ้าเกิดเป็นหัวกะโหลกต้องเป็นแบบหนึ่งสอง สามเอาอย่างนี้ไหมจะทำแบบว่าหน้าเหมือนคนที่ว่าทำหน้าเหมือนจะยิ้มแต่เป็นยิ้มกลับด้านนะครับผมแบบยิ้มอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมแต่มันไม่โดน <laughs> เอาฝั่งนี้เป็นยิ้มแบบอารมณ์ดีแล้วกัน แล้วก็ทำเป็นยิ้มแบบนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอาหน้าเบี้ยวอีกอ่าฝั่งนี้เป็นอารมณ์ดีฝั่งนี้เป็นอารมณ์ไม่ดีนะครับผมมองออกกันใช่ไหมโดยรวมแล้วคิดว่าเป็นยังไงครับเหมือนเรือไหมมองจริงๆมันก็เรือนะครับผมอยู่ที่ว่าถ้าสร้างเรือเปล่าๆไม่ให้คนมาอยู่เลยมันก็กระไรอยู่นะแต่อยู่ที่ว่ามันเป็นส่วนที่แยกส่วนกับตรงโน้นนะครับผมว่าซอมบี้น่าจะขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วนี่สำคัญนะครับมันน่าจะไม่ตัดเข้า siege mode นะครับผมเพราะว่าธงเราอยู่ตรงนู้นนี่ทำหางเสือหน่อยไหมหางเสือก็ดีนะครับผมทำเป็นบล็อกขาวๆทำเป็นหางเสือก็ได้โอเค ให้มันโดดเด่นกว่านี้นิดนึงโอเคเนี่ยครับนี่คือหางเสือของเรา เรียบร้อยห้องกัปตันนะครับผมกัปตันทำให้รู้ว่าพี่แกเป็นคนอารมณ์ศิลป์หน่อยแล้วกันเย้เฮ ซากุระจ๋าพี่มาแล้วจ้ะขอยืมนิดนึงนะ <laughs> กัปตันเป็นคนรักซากุระนะครับผมมาเอามาสักประมาณสิบบล็อกแล้วกันอ่ะเก้าบล็อกบล็อกที่สิบมาครับแล่นกลับเย้เฮโอเคนะครับผมบนยอดเรือนะครับติด torch หนึ่งอันนะครับให้รู้ว่าเรามาเยือนแล้วแบะสว่างขึ้นไหม เหมือนรอบเรือยังดูมืดไปนิดนึงนะครับผมติด torch ที่มุมนะครับผมของแต่ละนี่ซอมบี้ขึ้นจากน้ำจริงด้วยนะครับผมแสดงว่าน้ำซอมบี้ก็ spawn ได้ โอเคประมาณนี้ปุ๊บปั๊บโดดเด่นขึ้นมานิดนึงแล้วนะโอเคครับสำหรับกัปตันอารมณ์ศิลป์นะครับผมขอวางในส่วนของ เอ่อต้นซากุระนะครับผมประมาณนี้แล้วกันให้รู้ว่าเป็นกัปตันอารมณ์ศิลป์นะครับผมอ่าพอได้พอได้พอได้อยู่อยู่ที่ว่าในเรือนะครับแต่เขาพอทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหม สร้างเรือเปล่าๆตัวที่ประชากรมาอยู่ก็กระไรอยู่ทั้งนั้นบนเรือนี้นะครับผมเกณฑ์ประชากรมาเพิ่มมาแล้วก็ทำให้เขาทำการพวก craft เงิน craft ทองนะพวกนี้ไหมรู้สึกว่าตอนนี้ครับเรื่องของแร่ทองแล้วก็เรื่องของการผลิตเงินเราช้ามากเลย เอาเตียงมาวางเพิ่มเติมให้มันครบๆก่อนก็ได้ครับเอาเป็นประมาณไหนดีห้องกัปตรงกัปตันไม่ต้องแล้วครับผมทั้งนั้นนะครับผมห้องกัปตันกับห้องลูกเรือคือห้องเดียวกันนะครับผม <laughs> สิ้นคิดสุดๆเอามาอันนี้ลูกเรือนะครับผมตรงนี้สี่คนพอไหม ส่วนกัปตันก็ วี ไอ พี หน่อยไหมไปนอนดาดฟ้า <laughs> เอามานี่ครับกัปตันครับนายสามารถควบคุมเรือได้ในทันทีครับตอนตื่นขึ้นมาอ๋ออยู่ที่ว่าถ้างั้นจะเกณฑ์ประชากรตรงนี้ยังไงนี่สิหรือต้องรอเขาเดินมาต่อสะพานให้เขาถ้างั้นเดี๋ยวต่อสะพานก่อนนะครับผมให้ประชากรของเรานะครับผมสามารถที่จะมาขึ้นเรือได้ก่อนนะครับผมตอนนี้โอเคประมาณนี้นะครับผมเกิดประชากรจะมาก็ไต่ขึ้นทางนี้ขึ้นมาได้เลยต้องการคราฟในส่วนของจุดผลิตเงินไหมจุดผลิตเงินก็เข้าท่านะครับผมเอามาสักหนึ่ง สอง สาม สี่ไหมให้คนที่ทำหน้าที่ผลิตเงินไปเลยนะครับผมแล้วก็ทำในส่วนของ furnace นะครับผมเพิ่มเติมไหม furnace มาอีกหนึ่ง สองโอเคไหมแต่เราทำเตียงไว้ทั้งสิ้นแค่ห้าเตียงนะครับผมโอเคเรียบร้อยเกณฑ์ประชากรเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เอามาห้าคนเลยจ้ะโอเคครับเขาก็เดินมาทำงานตรงนี้ได้มีเตียงนอนให้พร้อมหลังจากนั้นก็ตีนะครับพื้นที่ตรงนี้ออกไป furnace ไว้ตรงนี้ปึ้งนะครับผมคราวนี้ก็ในส่วนของกล่องเครื่องมือต่างๆนะครับผมกล่องห้าใบนี้เอาไว้บริเวณไหนดี ไว้หน้าห้องทางเข้านะครับหนึ่งใบและสองใบ บริเวณหัวเรือไหมเอานี่แล้วกัน นะครับผมสี่ใบนะครับเกิดคนทำการคราฟเงินเสร็จแล้วปุ๊บหรือว่าหลอมพวกทองเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมก็ได้เดินมาลงกล่องได้เลยโอเคจ้ะประชากรเดินมาหรือยังปัญหาหลักๆก็คือเขาต้องเดินผ่านเขาวงกตซึ่งออกมาได้เรียบร้อยแล้ว <laughs> นึกว่าจะเดินหลงอยู่ข้างในนะครับผมระวังเหงาๆก็ทำน้ำระดับข้างล่างเพิ่มเติมแล้วกัน <laughs> เหงาครับกับพวกจะเดินไปถึงนะครับผมทำเสร็จพอดีมั้งเนี่ยเดินถึงยัง <laughs> เพิ่งถึงแค่ได้เองเราทำจะครบรอบแล้วนะโอเคครับล้อมกรอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมบล็อกน้ำเหลือไหมบล็อกน้ำหมดพอดีนะครับตามที่บอกนะครับทำการพิมพ์เพิ่มเติมไปนะครับผมว่า slash loot นะครับผม water แล้วก็ตามด้วยจำนวนบล็อกที่เราต้องการคือห้าเราต้องการห้าก็กดมาห้าได้น้ำมาทั้งสิ้นห้าบล็อกนะครับผมโอเคจ้ะแล้วก็ทำการปล่อยลงไปปึ้ง โอเค มีพื้นที่ไหนยังไม่ได้คุมไม่งั้นน้ำไหลท่วมโลกนะครับผมโอเคครบถ้วนกระบวนความนะครับผมตอนนั้นถึงเรือกันหรือยัง ถึงเรือเริ่มทำงานกันเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ทำหน้าที่ผลิตเงินผลิตทองกันต่อไปทางนี้ก็ทำหน้าที่ในส่วนของอะไรจ๊ะไม่ทำงานนะจ๊ะพี่น้องอ๋อทำการผลิตเหล็กอยู่นะโอเค ส่วนบันไดนะครับตรงนี้เราตีมาสร้างมานะครับก็ตีออกได้เลยเดี๋ยวเพื่อเพิ่มความเหมือนนะครับผมเดี๋ยวพี่น็อตจะทำการเพิ่มนะครับระดับของน้ำนะครับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมเป็นระดับบล็อกที่สามประมาณนี้นะครับผมคือเสมอหญ้าเลยนะแต่อยู่ที่ว่าต้องทำการนะครับปิดรูนี้ไปก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะท่วมเมืองเราเอานะครับขอปิดรูตัวนี้ไปนะครับผมให้น้ำมันไหลแค่ระดับนี้พอนะครับไม่ทะลุไปมากกว่านี้แล้ว แล้วก็ดูว่าทุกอย่างโอเคใช่ไหมถ้าทุกอย่างโอเคนะครับไม่มีสิ่งไหนนะครับผมที่ต่ำกว่าระดับระดับระดับ ระดับสามนี้ได้นะครับผมทำการวางน้ำที่สัดส่วนส่วนสูงระดับนี้นะครับผมปึ้งนะครับผมเป็นยังไง น้ำมันจะประมาณอยู่ที่ระดับเรือพอดีนะครับผมกำลังสวยๆเลย อ่าโอเคครับไม่ตรงไหนไหลไปทั่วเมืองใช่ไหม เรียบร้อยซอมบี้น่าจะขึ้นเรือเราไม่ได้นะครับผมไม่มีทางขึ้นเลย นะครับผมพยายามจะมาโจมตีเรือนะครับผมแต่ว่าเรือเรามีชิดมากโคตรเหมือนโคตรคือครับผมตอนนี้บอกเลย <laughs> เหมือนเรือกำลังออกไปแล่นมากนะครับผมมีน้ำระดับนี้พอดีเลยนะครับผมเมื่อกี้แบบว่าน้ำขอดๆครับไปติดตามโขดหินนี่คือแล่นของจริงนะครับผมแต่อย่างที่เตือนกันนะครับผมพี่น็อตไปคุยกับฝรั่งเข้ามานะครับบล็อกน้ำใช้ให้ถูกที่นะครับผมถ้าคุณใช้ผิดหรือว่าวางผิดระดับนะครับผมน้ำมันท่วมพื้นที่ระดับนั้นลาบไปนะเกิดพี่น็อตวางวางในระดับสี่นะครับบล็อกเนี่ยครับผมท่วมหมดนะครับผมกลางคืนนะครับผมคนนี้มานอนข้างบนส่วนอีกสี่คนนอนข้างล่างนะครับผมโอเคจ้าห้องกัปตันออกมานี่ชัดเจนครบถ้วนกระบวนความนะครับผมตอนนี้ถือว่าออกมาโอเคมากๆใช่ไหมหลังท้ายเรืออาจจะดูก็แก๊กก็แก๊กนิดหน่อยไปอะไรหรือเปล่าอืมลบตรงนี้ออกไปนิดนึงก็ได้ครับผมมันจะได้ดูสวยๆหน่อยอ่าเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เสริมข้างหลังเพิ่มเติมหน่อยไหมจะได้ดูเหมือนว่าเป็นระดับสูงขึ้นมายิ่งขึ้นอ่าประมาณระดับนี้แล้วกันโอเช่โอเช่เข้าท่านะครับเหมือนเรือไปเรียบร้อยแล้วนะเรือกำลังแล่นออกไปหาวันพีซนะครับผมไหนมองจากเสาหอคอยเทพเจ้าของเราเป็นยังไงบ้างตรงนู้น เฮ้ยสวยอยู่นะไม่ธรรมดานะมองมาตรงโน้นสิเห็นไหมเห็นเรืออย่างสง่าผ่าเผยมากครับผมตอนนี้ นั่นคือน้ำพุที่เราทำไว้นะครับผมเย้ กด F ครับลอยได้ <laughs> น้ำพุระดับหนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะครับผมทำเสร็จครบถ้วนกระบวนความหาดทรายขาวที่ทำไว้ครับครบถ้วนกระบวนความ ถ้าเกิดเราเพิ่มน้ำไประดับสองขึ้นมานะครับผมซอมบี้มันจะปีนมาได้หรือเปล่าอ่ะ อยากเพิ่มระดับน้ำมากนะครับผมรู้สึกว่าน้ำขนาดนี้มันขอดไปนิดนึงอ่ะไว้เดี๋ยวค่อยลองทำกันทีหลังแล้วกันครับผมเพราะว่ามันต้องออกไปปิดเกมแล้วก็ save เกมไง <laughs> ขี้เกียจอู้อัดมาแล้วนะครับผมเกือบชั่วโมงนะครับห้าสิบห้านาที โคตรเหงานะครับผมเป็นชั่วโมงที่เหงามากนะครับผมโอเคครับสำหรับเอ่อ Colony Survival นะครับผมในคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับผม quest ที่เราทำวันนี้นะครับสำเร็จลุล่วงนะครับผมก็คือ quest สร้างน้ำพุนะครับผมที่น้องโยรินนะครับผมใน live stream แก donate มาแล้วบอกอยากให้ลองทำนะครับถือว่าส่ง quest แล้วนะจ๊ะ ต่อมานะครับผมในส่วนของ quest เรืออันนี้คือไม่มีใครบอกนะครับผมไปได้ไอเดียมาครับดูฝรั่งคนโน้นดูคนโน้นคนนี้นะครับก็เห็นเขาสร้างเรือกันแล้วก็เออสวยเนอะลองสร้างมั้งครับแต่ก็มา adapt เป็นของตัวเองดูนะครับผมเพราะว่าคนนั้นเขาจะไปสร้างในส่วนของเรือบนน้ำกันส่วนใหญ่พี่น็อตนะครับผมก็ไปต่อยอดตรงที่แล้วก็ไปหาทางนะครับ spawn บล็อกน้ำมาทำให้มันแบบว่าดูเป็นแบบว่าแล่นอยู่บนน้ำจริงๆนะครับผมถามว่าเอามาเล่นจริงๆคนเดียวเนี่ยมันเหงานิดนึงนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะอยากจะไป live stream ซะมากกว่าแต่เกิดกลัวยืดยาวเนี่ยจะเอาวิดีโอจาก live stream มาตัดให้มันสั้นลงเหมือนที่ทำอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแต่อย่างน้อยเล่นมันก็จะไม่เหงาเกินไปเนาะอาจจะพยายามโบ้ยไปทางโน้นแทนนะครับผม Colony Survival นะครับผมตัดจบเพียงเท่านี้นะครับผมเกิดใครดูจบและชอบกันนะครับชอบซีรีส์นี้กันจริงๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับให้รู้ว่าคุณยัง support เกมนี้อยู่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ว่าไอเดียต่างๆควรจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมควรสร้างอะไรเพิ่มเติมดีหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากนี้นะครับผมมันจะออกแนวสร้างกันแหละครับเพราะว่าการ survive เราครอบคลุมไปหมดแล้วนะอย่าลืมกด subscribe รูปกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม